แม้ใครๆจะบ่นฉันก็ยังภูมิใจเกิดมาทั้งทีมีบ้านเกิดคือประเทศ แฮชแท็ก ใครไม่รักประเทศก็ออกจากประเทศไป หนึ่งร้อยห้าสิบแปด รีทวิต ยี่สิบสี่ ความชอบ เหนื่อยใจกับเพื่อนร่วมประเทศว่ะ แฮชแท็ก กูจะอยู่ สิบสี่จุดห้า เค รีทวิต สองจุดสาม เค ความชอบ อยากบอกรักประเทศแต่เสือกไปก๊อปเนื้อเพลงเขามาขนาดคำว่ารักมึงยังปลอมอ่ะคิดดูไอ้ลอช่องเอ้ย แฮชแท็ก กูจะอยู่ ยี่สิบแปดจุดหก เค รีทวิต สิบเก้าจุดเก้า เค ความชอบ พวกมึงเสือกอะไรด้วยวะพวกโลกโลก แฮชแท็ก ใครไม่รักประเทศก็ออกจากประเทศไป สิบห้าจุดเจ็ด เค รีทวิต สามจุดหนึ่ง เค ความชอบ ความคิดเห็นต่างสร้างความแตกแยกจริงหรือ หรือความเห็นต่างทำให้เราเข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้น ในมุมมองที่แตกต่างกันออกไปแต่คงไม่ใช่สำหรับเรื่องนี้ เรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสังคม ของส่วนรวมไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง นี่ ไอ้ลอดช่องเมื่อไหร่มึงจะเลิกโง่สักที มึงแกล้งโง่หรือว่ามึงโง่จากตัวมึงเองจริงๆวะ ช่วยตอบกูทีเถอะคือกูกับมึงก็จบมาจากสถาบันเดียวกันนะ ทำไมเรื่องแค่เนี้ยมึงถึงคิดพิจารณาเองไม่ได้วะ มึงไม่ได้ตั้งใจเรียนตอนครูก็สอนเรื่องการคิดวิเคราะห์หรอวะ ปอนถามแบงค์เพื่อนสนิทต่างเพศของเธอ ลอดช่อง บ้านมึงสิ กูแค่รักประเทศเว้ย แบงค์ตอบอย่างจริงจัง คนอย่างพวกมึงเนี่ยนะเคยรักอย่างอื่นนอกจากตัวเองด้วยเหรอวะ พวกมึงแม่งไม่เปิดใจกันอะลองมองมุมอื่นบ้างดิวะ ลุงติ๊กแกก็ช่วยชาติไว้ตั้งเยอะนะ กูแม่งเปิดจนไม่รู้จะเปิดยังไงละกูแม่งมองทุกมุมตีลังกากลับหลังมองก็แล้วกูไม่เห็นข้อดีของลุงแกเลยวะ พวกมึงนั่นแหละเปิดตาดูโลกบ้างประเทศอื่นอ่ะเขาก้าวไปไหนตอนไหนแล้วมีแต่พวกมึงนี่แหละที่อยู่ในกะลาอยู่ไปจนตายชาติไหนจะเจริญวะ มึงมันพวกทุนนิยมเป็นลูกน้องพวกต่างชาติไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง กูไม่มีอะไรจะพูดกับมึงและกูเหนื่อย อาบน้ำให้หมาตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอยยังไม่เหนื่อยเท่าคุยกับมึงเลย ฉันกับแบงค์เป็นเพื่อนกันตั้งแต่จำความได้บ้านเราอยู่ติดกันพ่อแม่เป็นเพื่อนกันเราสองคนเลยเป็นเพื่อนกันโดยปริยาย อารมณ์แฟนฉันเลย แต่ติดตรงที่ไอ้แบงค์มันเป็นลอดช่องจ้ะ ฉันไม่รู้จะทำยังไงกับมันแล้วจะเลิกคบไปเลยดีไหม ก็ไม่ได้อีกแหละสงสารมัน ฉันต้องทำให้มันตาสว่างให้ได้ ฉันจะไม่ยอมให้เอาส่งต่อความคิดไร้ตรรกะแบบนี้ ที่ส่งไปให้คนอื่นในสังคม ลูกหลานของมันรวมถึงลูกหลานของฉันด้วยเพราะถ้าฉันมีลูกลูกฉันก็ต้องรู้จักกับไอ้แบงค์แน่ฉันจะไม่ยอมปล่อยผ่านเรื่องนี้เด็ดขาด ณ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง แก ฉันไม่ไหวแล้วเว้ย ฉันโวยวายก่อนจะวางกระเป๋าลงบนโต๊ะม้าหินอ่อนข้างล่างตึกเรียน เรื่องอะไรอีกวะ พิมพ์เพื่อนของฉันถามด้วยความสงสัย ก็เรื่องไอ้แบงค์อะดิ ฉันตอบด้วยน้ำเสียงน่าเบื่อหน่าย แบงค์มันทำไมวะ ก็มันโง่ไง ฉันตอบด้วยความโมโห เรื่องที่แบงค์เป็นลอดช่องอะเหรอ ก็ใช่อะดิ นี่ถ้าไม่ติดว่ารู้จักกันมานานนะ เลิกคบไปนานละ หรอ ฉันนึกว่าแกจะบอกว่า ถ้าไม่ติดว่าฉันแอบชอบมันนะ ฉันเลิกคบกับมันไปนานละซะอีก เมย์ดึงฉันเข้ามากระซิบที่ข้างหู ให้ได้ยินเรื่องที่คุยกันเพียงสองคน แกจะบ้าเหรอ ฉันหันไปตีเมย์ด้วยความตกใจ ฉัน แบงค์ เมย์ เราเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่สมัยป หนึ่งแล้ว แต่เดิมที่มีแค่ฉันกับแบงค์ พอเข้าป หนึ่ง เราก็มีเมย์มาเข้าร่วมแก๊งด้วย ด้วยความที่ฉันกับเมย์เป็นผู้หญิงเหมือนกัน มีอะไรฉันก็เลือกที่จะปรึกษาเมย์ก่อนเป็นธรรมดา รวมถึงเรื่องที่ฉันชอบแบงค์ด้วย แก ฉันชอบแบงค์อะ จู่ๆพิมพ์ก็พูดขึ้นมา ฮะ ฉันกับเมย์หยุดตีกันและหันไปสนใจพิมพ์ที่นั่งยิ้มอยู่คนเดียว แก เมื่อกี้ไอ้พิมพ์มันพูดว่าไงนะ ฉันหันไปถามเมย์ มันพูดว่ามันชอบไอ้แบงค์ใช่ปะวะ ชิบหายแล้วมึง แกชอบไอ้ลอดช่องนั่นน่ะนะ ฉันเด้งตัวเข้าไปใกล้พิมพ์ด้วยความตกใจคาดไม่ถึง แก ถึงแม้เขาจะเป็นลอดช่อง แต่เขาก็นิสัยดีนะเว้ย พิมพ์หันมาทำตาหวานหยดย้อยใส่ฉัน แค่เป็นลอดช่องก็แปลว่าความคิดมันเบี้ยวแล้วปะวะ ใครชอบคนแบบนั้นลงวะ บ้าแล้ว ฉันได้แต่เงียบไม่ได้ตอบอะไร เพราะฉันก็ไม่ได้อยากเอาไอ้ลอดช่องนั่นมาทำพันเหมือนกัน ก็คนมันชอบไปแล้วนี่หว่า ให้ทำไงวะ ชอบมันตั้งแต่มันยังไม่เป็นลอดช่อง ชอบมันตั้งแต่ลุงติ๊กยังเรียนไม่จบเลยมั้ง ถ้าฉันรู้ว่าโตมา มันจะมีความคิดไม่แคร์โลกแบบนี้นะ ฉันจะจับหมกซ่วมไปตั้งแต่สมัยอนุบาลแล้ว ปอน แกเป็นเพื่อนสนิทไอ้แบงค์อะ แกช่วยฉันหน่อยได้ปะ ช่วยอะไรวะแก ก็เรื่องแบงค์ไง ไม่ดีมั้งแก ถ้าแกชอบมัน แกก็ต้องจีบมันเองดิ อืม นั่นน่ะสิ แล้วฉันจะเริ่มยังไงดีอะ นู่นไง มันมานู่นแล้วไง เมย์พูดพร้อมกับมองไปที่ไอ้ลอดช่องที่กำลังเดินมากับเด็กแก๊งของมัน แบงค์ครามเสือ ฉันเรียกแก๊งนี้ว่า แก๊งขนมหวาน ตามระดับความลอดช่องของมันที่เข้าขั้นกรีดเลือดออกมาเป็นกะทิ แค่คิดก็เอือมแล้วจ้ะแม่ นินทาอะไรฉันดีนนะ แบงค์เดินเข้ามาจับหัวฉันกับเมย์โขกกันดังโป๊ก ไปเถอะเมย์ฉันไม่อยากเสียเวลากับพวกขนมหวาน ฉันพูดพลางลุกขึ้นทำท่าจะเดินหนีเฮ้ยรอดีดิ แบงค์วิ่งตามมากอดคอฉันและพวกเราทั้งหกคนก็เดินไปกินข้าวด้วยกัน เราเรียนคนละคณะฉันเมพิมพ์เรียนสถาปัตย์ส่วนแบงค์ครามเสือเรียนไอทีมหาวิทยาลัยเดียวกันพวกเรากินข้าวด้วยกันมาตั้งแต่ปีหนึ่งจนขึ้นปีสามด้วยความเคยชินโดยเพื่อนใหม่ของเราก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรทำให้กลุ่มใหญ่ของเรามีสมาชิกหกคนเป็นคนสามคนเป็นขนมหวานอีกสามฉันละเพีย เออเห็นข่าวที่พวกทากรโดนฟ้องยังวะ ครามเปิดประเด็นจุดประกายไฟในใจฉันให้ลุกโชน เออเออแม่งสมน้ำหน้าว่ะ ฉันเมพิมพ์ได้แต่นั่งทำหน้าเอือมไม่ตอบโต้อะไร รีบกินข้าวรีบหนีจากตรงนี้ดีกว่าเหม็นกะทิเว้ย นั่นดิพวกแพ้แล้วไม่ยอมรับดิ้นอะไรกันนักหนาวะ ใครกันแน่วะที่ดิ้นดิ้นจะเป็นจะตายให้ได้ลอดช่อง ฉันก้มหน้าทำปากพึมพำอยู่คนเดียว มึงว่าไงนะ เปล่านี่ ภูมิใจจริงที่ได้เกิดมาบนแผ่นดินนี้ใครไม่รักแผ่นดินนี้ก็ออกจากประเทศไปซะ แบงค์หันไปพูดกับเพื่อนต่อ มึงสิออกจะแกล้งโง่ไปถึงเมื่อไหร่วะ ฉันฮึมฮัมกับตัวเอง ไปก่อนนะเหม็นกะทิว่ะ ฉันพูดพร้อมกับยกจานข้าวไปเก็บ เฮ้ยกินเสร็จแล้วเหรอวะ ไปเถอะปอน ฉันก็กินไม่ลงเหมือนกัน แต่ฉันยังกินไม่เสร็จเลยนะ พิมพ์หันขึ้นมามองหน้าพวกฉันแล้วแสดงท่าทีรีบยัดข้าวเข้าปาก แกก็นั่งกินกับไอ้แบงค์ไปดิเจอกันนะ ฉันปล่อยให้พิมพ์นั่งกินข้าวอยู่กับพวกไอ้ขนมหวานใจหนึ่งก็รู้สึกผิดนะแต่พอเดินกลับไปก็เห็นพวกเขานั่งกินข้าวคุยกันอย่างเอร็ดอร่อย ก็ไม่ได้อะไรต้องห่วงนี่นาจริงไหมอีกอย่างก็ดีแล้วนี่ปล่อยให้พิมพ์ได้ทำคะแนนไปกับไอ้แบงค์บ้างก็ดีเหมือนกัน แกไม่รู้สึกอะไรหน่อยเหรอวะ เมย์ถามฉันที่กำลังยืนมองพวกนั้นกินข้าวกันอยู่ ก็รู้สึกอะไรวะ ฉันเบื่อจะพูดให้พวกนั้นมาเข้าใจแล้วว่ะแก ไม่ใช่ฉันหมายถึงเรื่องที่แกชอบไอ้แบะเมย์พูดยังไม่ทันจะจบประโยค ปอนชอบใครเหรอ เสือเดินมาจากไหนไม่รู้มาโผล่ที่ข้างหลังฉันกับเมย์เสือกนะมึงอ่ะ ฉันพูดก่อนจะผลักหัวเสือเบาๆและแกล้งทำเนียนเดินหนีไปณบ้านข้างแบงค์ ป้านีคะแม่ให้มาบอกว่าเย็นนี้ให้ไปทานข้าวด้วยกันนะคะ ฉันเดินเข้ามาคุยกับแม่ของแบงค์ด้วยความเคยชิน ได้จ้ะแม่ทำอะไรกินล่ะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะงั้นหนูขอตัวนะคะฉันตอบและกำลังจะเดินกลับบ้านของตัวเอง ปอนเสียงของแบงค์เรียกฉันไว้ทำให้ฉันต้องหันหลังกลับมีอะไร กูไม่ได้ถามมึงหน่อยอะ แบงค์ตอบฉันแค่นั้นแค่นั้นจริงๆแต่ใจฉันกลับเต้นตึกตักไม่เป็นจังหวะฉันไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ในหัวของฉันมันคิดว่าต้องเป็นเรื่องไม่ดีแน่ๆ แบงค์วิ่งมาหาฉันที่ยืนอยู่ตรงถนนกำลังจะเข้าบ้านของตัวเอง เรื่องอะไรวะ ฉันถามยิ้มยิ้มแต่ก็พอจะรู้ว่าสีหน้าฉันแสดงออกถึงความวิตกกังวลขั้นสุด แกชอบฉันเหรอวะ แบงค์ก้มหน้าลงมาถามฉันใกล้ๆฉันไม่ได้ตอบอะไร มือเท้าชาไปหมด ฉันทำอะไรไม่ถูกหัวใจเหมือนหยุดเต้นไปชั่วขณะ พอตั้งสติได้ฉันก็รีบผลักแบงค์ให้ไปไกลตัวเพื่อรักษาระยะห่างของเรา ว่าไง มึงบ้าปะใครจะไปชอบลอดช่องอย่างมึงวะ ฉันพูดก่อนจะรีบเดินเข้าบ้านแต่ถูกแบงค์ดึงแขนเอาไว้ได้ทัน อย่างน้อยๆก็มีพิมพ์เหรอวะ แบงค์ยิ้มเจ้าเล่ห์ตอบฉัน กูไม่ใช่พิมพ์เว้ย ฉันตอบอย่างเลิ่กลั่กโอ๊ยฉันต้องเก็บอาการสิ แบงค์ไม่ตอบเอาแต่ก้มหน้าขำท่าทีของฉัน แล้วมึงไปเอาเรื่องไร้สาระพวกนี้มาจากไหนวะ ก็ไอเสือมันบอกฉันน่ะ แล้วมันไปเอามาจากไหนวะโคตรมั่วเลย เม ฉันนิ่งกับคำตอบของแบงค์ไอ้เมไอ้เพื่อนทรยศไอ้เพื่อนชั่วฉันจะฆ่าแกในทันทีที่เราเจอกัน มั่วละพวกแกโดนไอ้เมปั่นแล้วแหละ นี่แกไม่รู้เหรอวะ ว่าไอ้เมกับเสือเขาคุยคุยกันอยู่อะ แบงค์พูดต่อและส่งยิ้มอย่างผู้ชนะ ฮะ นี่ฉันเป็นเพื่อนสนิทไอ้เมแท้ๆทำไมมันไม่เคยเล่าเรื่องนี้ฉันฟังเลยล่ะ ตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อไหร่กันนะ ไอ้เสือคงใช้ความสัมพันธ์ระหว่างมันกับไอ้เมล้วงความลับฉันไปตั้งแต่วันนั้นแน่ๆฉันจะแถไปทางไหนดีล่ะเนี่ย หรอ ฉันตอบเพื่อทำลายความเงียบเมื่อครู่แต่คงไม่ทันแล้วพิรุธเกิน แกชอบฉันจริงๆเหรอวะ ฉันเนี่ยนะจะชอบพวกลอดช่องแบบแก ฉันไม่ใช่ไอเมไอพิมพ์ฉันไม่ใช่พวกนั้นนะเว้ยฉันมีสมอง แล้วถ้าฉันไม่ใช่ลอดช่องเหรอวะถ้าฉันตั้งใจเรียนวิชาคิดวิเคราะห์ล่ะแกจะว่ายังไง แบงก์ก้มหน้าเข้ามาหาฉันหมายความว่าไงวะ ฉันถามพร้อมกับผลักแบงค์ให้ถอยออกไป ก็ถ้าฉันบอกว่าที่ผ่านมาพวกฉันแค่แกล้งเป็นลอดช่องเพื่อกวนประสาทแกแกว่าไง ฉันเงียบพร้อมกับขมวดคิ้วหน้าตึงเปรี้ย ถ้าฉันบอกว่า ฉันก็ชอบแก เลยหาเรื่องแกล้งแกเพื่อนจะได้เข้าใกล้ได้คุยกับแกมากขึ้น ทำไมมึงโง่วะ แบงค์พูดต่อก่อนจะเอานิ้วดีดหน้าผากฉัน นี่ที่ผ่านมาหมายความว่าเพื่อนฉันไม่ได้เป็นลอดช่อง พวกมันแค่รวมหัวกันแกล้งฉันเฉยๆงั้นเหรอ ฉันดีใจที่เพื่อนฉันไม่ได้เป็นลอดช่อง หรือควรดีใจที่แบงค์มันเพิ่งบอกชอบฉันดีล่ะ แก แกไม่ได้เป็นลอดช่อง แกชอบฉัน แล้วไอ้พิมพ์ พิมพ์คบกับไอ้ครามได้สองอาทิตย์แล้ว นี่ฉันโดนทุกคนปั่นหัว ฉันไม่รู้เรื่องอะไรของเพื่อนในกลุ่มเลยเหรอเนี่ย นี่พวกแกยังเห็นฉันเป็นเพื่อนอยู่ไหมวะ ทำไมไม่มีใครบอกอะไรฉันสักคน ฉันบังคับไอ้ครามให้บอกฉันเองแหละ จริงๆพิมพ์ก็ไม่อยากจะเปิดตัวหรอก ส่วนไอ้เสือกับไอ้เมย์ฉันก็เพิ่งรู้ตอนที่เสือมาบอกเรื่องแกนี่แหละ ว่ามันคุยกับเมย์อยู่ ฉันทำท่าทีจะเดินหนี แต่ก็โดนไอ้แบงค์รู้ทัน ดึงมือฉันไว้ จะไปไหน แกยังไม่ตอบคำถามฉันเลย ว่าแกชอบฉันจริงหรือเปล่า ฉันบอกไปแล้วนี่ว่าฉันชอบแกอ่ะ อืม ฉันตอบอย่างเลี่ยงไม่ได้ งั้นเรามาลองคบกันดูไหม แบงค์ก้มหน้ากระซิบใกล้ๆหน้าฉัน ฉันอึ้งและนิ่งไป ว่าไง แบงค์ถาม พลางเลื่อนหน้าเข้ามาใกล้ จนแทบจะสิงฉันแล้ว ก็ได้ ฉันตอบแบบเขินๆ yes แบงค์ปล่อยมือทำท่าดีใจเป็นพิเศษ ฉันไม่ได้ตอบอะไร ได้แต่ยืนยิ้มดีใจ คนรอบตัวฉันไม่ได้เป็นลอดช่อง นี่มันสังคมคุณภาพชัดๆ แบงค์รักปอนนะ แบงค์กระซิบข้างหูของฉัน รักเหมือนกันนะ ไอ้ลอดช่อง ฉันกระซิบข้างหูของแบงค์ก่อนจะวิ่งเข้าบ้านไป โดยมีแบงค์วิ่งไล่ตามหลังมา